เบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้แล่นดินกำลังม่วนๆ เกิดปัญหา <laughs> เกิดปัญหาน้ำมันเครื่องรั่ว น้ำมันเครื่องรั่ว รถแมคโคร เพิ่นกำลังส่องหาอยู่ว่ามันรั่วอยู่หม่องใดกัน ว่ากำลังส่องหาอยู่ เพราะน้ำมันเครื่องมันรั่วแต่มื้อวานนี่แหละ มื้อวานมันรั่วบ่หลาย มื้อนี้รั่วแฮงอะ ไอ้รถดำก็นี่แหละครับ จอดออกันอยู่นี่บัดนี้ คันรั่วซีลนี่ก็มื้อนี้เบิดมื้อก็บ่ได้แล่นแล้วครับมื้อนี้ ก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่ามันรั่วอยู่หม่องใด บางคนก็ว่าใต้ท้องอ่าง บางหม่องก็ว่าอยู่ซีล ตกลงมันรั่วอยู่หม่องใดบัดนี้ ฮะ
ปิดสวิตช์ขึ้นไป
มันออกจากหั้นแล้ว มันไหลจากหั้นแล้วลงมา
ไหลหม่อง
แฮงงานแฮงๆ นี่ทางออกเลยนี่
หม่องซีล มันก็สิทาง มันก็สิออกเบิด ตัวมันใช้แฮง ได้ใช้กำลังเครื่องยนต์ อันนี้สตาร์ทฟรีซื่อๆ ก็ยังฮู้ว่ามันย่อยเนาะ อันนี้มันงัดดินขึ้นแต่ละบาทแล้วมันก็ใช้แฮงใช้กำลัง น้ำมันก็สิไหลซ่าๆ ออกแม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันถอด
บ่เป็น
ขอแต่ว่าถอดน็อต ถอดโม่ ไอ้ถอดน็อตอันเนี้ย น็อตเบอร์ 24 ออกล่ะ บัดนี้เฮาก็แกะออก ดันเอาโมเล่ออก
เออ
ในตัวโมเล่เนี่ยมันสิเป็นอันซีลข้อ ซีลข้อซุบเข้าไปแล้วบัดนี้มันเป็นตัวนั้นจับเข้าไป
เนี่ย
<laughs> ลูกหมา ลูกหมา เว้าขึ้นมันเถียงจอดๆ ลูกหมานะ
เอาอยู่นี่เรามีสั่ง เรามี
เออ อันถ้าบ่ได้แล่นโทรไปบอกอันพ่อผู้ใหญ่ไว้เด้อนะ ลาวอันดันดินอยู่หั่นน่ะ ถ้าบ่ได้แล่นน่ะ บอกเพิ่นไว้ เดี๋ยวอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล่นก็ยังโทรไปบอกเพิ่น ตรงนี้เพิ่นเป่งน้ำเข้าเฮ็ดนาปังครับ สุดยอดมากเลย พุ่น มื้อวานนี่เพิ่นติดเครื่องเบิดมื้อ มื้อวานนี่ เอาน้ำเข้า ตรงนี้บ่ได้ ตรงนี้บ่ได้ครับ ตรงนี้บ่ได้ดำปีนี้ สรุปแล้วมื้อนี้มีอุปสรรคครับ แล่นดินกำลังม่วนพี่น้อง โอ้ เอาส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งใดสิ กำลังโทรตามสายอยู่ เอาส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิอัพคลิปวิดีโอให้เบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ไอ้ตัวซีลคอหน้า